เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายนะวันนี้เราก็มาว่าวิชาชีวิตกันต่อนะที่วัดดอยพระแท่น นะที่อยู่ที่อำเภอสันทรายจังหวัด เชียงใหม่ นะ เอ่อ วิชาชีวิตนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของวิชาชีวิตของมนุษย์เราท่านทั้งหลายนี่แหละเพราะว่า มนุษย์ทั้งหลายนั้นเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นเป็นสัตว์สังคมที่ ที่ไม่ได้อยู่แบบโดดเดี่ยวอะมนุษย์ก็จะอยู่กันเป็นแบบ เป็นเป็นกลุ่มก้อนนะเป็นกลุ่มก้อนไม่ได้อยู่แบบ โดดเดี่ยวเพราะฉะนั้น ในการดำรงชีวิตนะให้ประสบความสำเร็จนะให้มีความสุขเป็นที่ยอมรับนั้นเนี่ย นะ เอ่อเราก็ต้อง เอ่อ ปฏิบัตินะตามสังหวัตถุสี่นะก็คือทาน ปิยวาจาสมานตัตตาเอ่ออัตถจริยาแล้วก็สมานตัตตาก็คือ การให้ปันการช่วยเหลือเกื้อกูลนะปิยวาจาการพูดวาจาที่ ไพเราะอ่อนหวานนะมีความ นอบน้อมนะมีความเสมอต้นเสมอปลาย นะเมื่อชีวิต ของมนุษย์มนุษย์ที่เป็นสัตว์สังคมรวมกันอยู่เป็นกลุ่มก้อนนะมนุษย์ก็จะต้องมีผู้นำ นะในความเป็นผู้นำหรือความเป็นสัตบุรุษนั้นเนี่ยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ตรัสว่าก็จะต้องเป็นผู้ที่มีปัญญานะเป็นผู้ที่รู้เหตุรู้ผล นะรู้กำลังความสามารถของของตัวเองนะรู้จักเวลานะแบ่งปันเวลาให้ถูกนะรู้จักประมาณตนรู้จักขนบธรรมเนียมนะ รู้จัก การใช้บุคคลนะในการทำงานเหล่านี้เป็นต้น นะมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยก็มีกิเลสด้วยกันทั้งนั้นแหละนะ ทุกคนอ่ะแม้แต่พระก็มีกิเลสอยู่นะไม่ได้ หมดกิเลสไปได้หรอกแต่ก็เราก็ค่อยๆขัดเกลาเอาเพราะนั้นถ้าเรายังมีกิเลสความโลภความโกรธความหลงอยู่เนี่ยก็ก็อย่าไปไม่สบายใจเลยคนอื่นเขาก็มีด้วยกันทั้งนั้นน่ะนะเพราะนั้นเพียงแต่ว่าเราก็ ค่อยๆขัดเกลาให้มันแบบเบาบางนะ มี ความเป็นผู้นำนะถ้าเราเป็นผู้นำเราก็ต้องมีพรหมวิหารธรรมมีเมตตา มีกรุณามีมุทิตาอุเบกขานะคือมนุษย์โดยทั่วไปเนี่ยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็ทรงตรัสว่าเป็นผู้ที่แบบจิตเดิมของมนุษย์เนี่ยก็เป็นประภัสสรนะเหมือนว่าเป็นคนดีมาก่อนแต่ว่าเราอาจจะเสียไปบ้างก็อาจจะเป็นเพราะความที่มีสิ่งแวดล้อมการคบบุคคลนั้นพระองค์ได้ทรงตรัสว่าอเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาอย่าคบคนพาลให้คบแต่บัณฑิต นะการดำรงชีวิตของเรานั้นเนี่ยนะในวิชาชีวิตนั้นเราก็ต้องดำรงชีวิตที่มันเรียบง่ายกลมกลืนกับธรรมชาตินะรู้จักตัวเราเองนะเป็นตัวของเรานี่แหละไม่ต้องไปเลียนแบบใครหรอกนะเป็นตัวของเราเอง นะปฏิบัติตามในเรื่องของจารีตประเพณีขนบธรรมเนียมมีคุณธรรมนะมีความเห็นอกเห็นใจนะมีความ เมตตาต่อกันนะให้อภัยซึ่งกันและกันนะเพราะว่า เอ่อ โลกของเรานี้มันก็เปรียบเหมือนกับสวนดอกไม้ที่แบบว่ามันมีดอกไม้มีต้นไม้นานาพันธุ์นะความก็เหมือนกับมีหลากสีหลายพันธุ์เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับอุปนิสัยของคนมันก็มีแตกต่างกันไปนะเพราะฉะนั้น ชีวิตนั้นเนี่ยจึงถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่มีค่ามีความสำคัญที่เราควรจะต้องดำรงชีวิตอย่างอย่างผู้ที่มีมีความสุขต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ ฝึกฝนตนเองนะ เอ่อ ฝึกฝนตนเองให้ดีนะทำความสงบสุขแก่ผู้อื่นนะต่างๆนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านท่านเคยบอกว่า มนุษย์เนี่ยควรจะทำตัวให้เป็นแบบเป็นปราชญ์ภายในคือภายในมีความเป็นปราชญ์ นะรู้ในหลักธรรมคำสอน แต่รู้ต้องเอาไปปฏิบัติด้วยนะรู้ในหลักธรรมคำสอน นะในพุทธศาสนาความความมีพรหมวิหารธรรม นะความมีเอ่อ เอ่ออิทธิบาทสี่อะไรต่างๆเนี่ย รู้ว่าเป็นปราชญ์ภายในแต่ว่าก็เป็นแบบเป็นกษัตริย์ภายนอก กษัตริย์ภายนอกก็หมายก็คือเป็นผู้ที่แบบว่าดำรงตนให้เป็นประโยชน์แก่ประชาชนทั้งหลายให้กับคนภายนอกอ่ะนะเพราะนั้นเป็นปราชญ์ภายในเป็นกษัตริย์ภายนอก นะเราไม่ได้เป็นกษัตริย์จริงๆหรอกแต่ว่าเรารู้ด้วยตัวของเราเองที่ว่าเราพร้อมที่จะช่วยเหลือแก่ คนที่ตกทุกข์ได้ยากเหมือนกับเป็นงานช่วยเหลืออาณาประชาราษฎร์นี่แหละนะเพราะนั้น นะผู้นำที่ดีเนี่ยเราที่เป็นผู้นำที่ดีก็ต้องแบบว่าเออคนคนอยู่ใกล้ก็ยินดีมีความสุขคนอยู่ไกลก็อยากมาอยู่ใกล้เราต่างๆเหล่านี้เป็นต้น นะ หรือแม้แต่นักปราชญ์จีนเนี่ยนักปราชญ์จีนเช่นขงจื้อเนี่ยขงจื้อยังพูดถึงการทำงานที่จะสำเร็จผลได้เนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะมีความโอบอ้อมอารีมีความ ซื่อสัตย์นะทำงานเข้มแข็งนะ เอ่อสร้าง คุณประโยชน์แก่ประชาชนเหล่านี้เป็นต้น นะหรือแม้แต่เม่งจื้อซึ่งเป็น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 ศิษย์ของขงจื้อก็ยังพูดถึงในเรื่องของเอ่อยิ่นหงีล่อยตีนะยิ่นหงีล่อยตี ยิ่นก็คือความมีเมตตานะเม่งจื้อ ผู้นำต้องมีเมตตาหงีก็คือความมีหิริโอตปะคือ มีความละอายจากการทำบาปเกรงกลัวในการทำบาปล่อย ล่อยก็คืออ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็ตีก็คือเป็นผู้ที่มีสติปัญญานะรู้เหตุรู้ผลรู้ผิดชอบชั่วดีอะไรควรทำไม่ควรทำ นะเพราะว่าชีวิตเรานั้นเนี่ยมันไม่มีอะไรที่มันมันยั่งยืนหรอกนะแต่ว่าตัวที่มีความสำคัญสำหรับเรานะที่หลวงพี่เน้นนักเน้นหนาก็คือเรื่องของจิตนะเพราะว่าจิตนั้นเนี่ยเป็นตัวรู้นะจิตนั้นเนี่ยเป็นอนิจจังนะที่เราพึงได้รู้ว่าจิตนั้นมันไม่เที่ยงมันไม่ยั่งยืนนะเข้าใจตัวเองเข้าใจความเป็นไปของโลกนะว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญที่จะทำให้เรานั้นเนี่ยสามารถที่จะ ปรับตัวปรับใจของเราเข้าไปได้นะเพราะฉะนั้นในการดำเนินชีวิตเนี่ยในวาระสุดท้ายของชีวิตเนี่ยเราก็จะต้อง อยู่อย่างมีความสุขนะอย่างยั่งยืนให้อย่างแท้จริงแล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับภพหน้าด้วย นะสำหรับภพหน้าด้วยเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญว่าการดำเนินชีวิตในวาระสุดท้ายของชีวิตเนี่ยซึ่งเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราต้องอยู่อย่างมีความสุขอยู่อย่างยั่งยืนแท้จริงแล้วก็เตรียมพร้อมสำหรับภพหน้าบางคนยังไม่เตรียมพร้อมเลยมีสมบัติตั้ง เจ็ดแปดร้อยล้านนะแต่ว่าไม่ค่อยได้ทำบุญเท่าไหร่นะเก็บไว้ให้ลูกหลานอย่างเดียวนะแล้วเดี๋ยวพอตายไป ก็อายุเยอะแล้วแหละนะตายไปก็ไม่ได้ใช้เงินเจ็ดแปดร้อยล้านแถมทะเลาะกันอีกลูกหลานก็ต้องมาทะเลาะกันอีกอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้นหลายคนประมาทไม่ได้เตรียมตัวไว้สำหรับภพหน้าเลย นะเพราะนั้น ขอให้เราได้รู้เถอะว่าไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นเนี่ยเรานี่แหละ เป็นผู้ที่จะเลือกนะเลือกว่าเราจะมีชีวิตอยู่อย่างไร บางทีแบบมีเงินมีทรัพย์สมบัติมากมาย เจ็ดแปดร้อยล้านเนี่ยแต่ว่าอยู่แบบอัตคัด แบบอยู่แบบไม่จ้างคนใช้ไม่ เอ่อ ไม่ไม่ไม่พยายามไม่ใช้คือแบบเป็นทาสของเงินเนี่ยเป็นทาสของเงินนะไม่ยอมเอาเงิน ใช้เงินเป็นทาสเลยเป็นทาสของเงินอย่างเดียวนะหาแต่เงินหาแต่เงิน นะ อยู่แบบ มันน่าเสียดายนะเหมือนกับว่า เราก็แบบ ยังไงเหมือนคนอาภัพอะมีเงินมากแต่มีความทุกข์ ทำอะไรก็ไม่สะดวกว่าไม่มีใครช่วยเหลือนะเพราะว่าตัวเองเสียดายเงินเพราะนั้น ครูบาอาจารย์ถึงบอกว่าไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นเนี่ยเรานี่เราจะเป็นผู้เลือกว่าเราจะมีชีวิตอยู่อย่างไร นะเพราะนั้นเอ่อ เราก็ต้องรู้จักการบริหารเวลาที่เหมาะสมเวลาไหนควรพักผ่อนเวลาไหนควรทำงานนะอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะว่าความสุขทั้งหลายเนี่ยความสุขความทุกข์มันขึ้นอยู่กับตัวเรานั่นเองนะนั้นเราต้องมีแรงบันดาลใจมีเป้าหมายที่จะอยู่ชีวิตอย่างมีความสุข นะมีสติระลึกรู้นะอยู่มองเห็นอะไรไปแบบแบบด้วยความงดงามของของชีวิตนะสร้างบรรยากาศรอบตัวอย่างมีความสุขนะอย่างหลวงพี่ก็พยายามที่จะหาธรรมชาติต่างๆที่จะมา พูดคุยนะแล้วก็ ให้เราเปิดใจยอมรับว่าถ้าหากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเข้ามาในชีวิตเนี่ย ขอให้เราได้ยอมรับนะทุกสิ่งที่มันจะเข้ามาใน ชีวิตของเราเป็นต้น นะเพราะนั้น ขอให้เราเนี่ยมันมันมันระลึกถึงนะความจริงของชีวิตนะว่าชีวิตนั้นมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในกฎไตรลักษณ์ความไม่เที่ยงไม่แน่นอน ให้เรานั้นตั้งอยู่ในความ ไม่ประมาทนะเพราะว่าจุดมุ่งหมาย นะจุดมุ่งหมายตามคำสอนพุทธเจ้านะก็คือ ของการเรียนรู้เนี่ยก็คือการพัฒนาจิตของเราให้มีความเบิกบาน นะเพราะนั้นถ้าหากว่าเราเป็นผู้ที่มีสตินะที่จะดูแลจิตรักษาจิต นะ เราก็จะมีชีวิตได้อย่างมีความสุขได้นะทำตัวให้แบบมีความรู้สึกว่าเป็นคนที่มี คุณค่าและประการสำคัญก็คือว่ารู้อย่างเดียวไม่พอเราต้อง นำความรู้นั้นออกมาใช้ ปฏิบัติด้วยเช่นการสื่อสารเนี่ยนะ สื่อสารคำพูดคำจา ต้อง ให้เกียรติผู้อื่น สายตาเงี้ยนะต้องมีความอ่อนโยนมีเมตตา นะหรือแม้แต่ภาษามืออะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะสื่อสารมาทางสายตาทางน้ำเสียงนะทางภาษามือมีเมตตามี มีความปรารถนาดีต่อกันสามารถที่จะเปิดใจยอมรับ ความเห็นของคนอื่นได้ให้เกียรติผู้สนทนาได้นะ คนเรานั้นเนี่ยเราอย่าไปใส่ใจเลยว่าคนอื่นจะมองเราว่าเป็นยังไงว่าเรามีชื่อเสียงมีฐานะอะไรไหมเนี่ย แต่ให้เราเนี่ยได้ใส่ใจว่าเรามีค่าแก่การที่จะใส่ใจไหมหรือว่า เอ่อ คนเรามีค่าควรแก่การใส่ใจหรือความควรเคารพนับถือไหมเรานับถือตัวเองได้ไหมที่ท่านพุทธทาสบอกว่าเราสามารถไหว้ตัวเราเองได้ไหมเหล่านี้เป็นต้น นะเพราะฉะนั้น สิ่งต่างๆเหล่านี้นะมันก็จึงเป็นเรื่องที่มีความ สำคัญที่เราพึงจะได้เป็นผู้ที่มีเมตตามีความละอายเกรงกลัวต่อบาปอ่อนน้อมถ่อมตนนะรู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้กาลรู้ประมาณรู้ชุมชน นะมีใน พรหมวิหารธรรมนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะอย่าไปใส่ใจว่าคนจะมองว่าเรารวยจนไงเลย ใส่ใจว่าเราเป็นคนที่มีคุณค่าน่าเคารพศรัทธา หรือไม่นะตัวเราเองไหว้ตัวเรา ได้ไหมเหล่านี้เป็นต้น นะเพราะนั้น ในวันนี้ในส่วนของ วิชาชีวิตนะที่หลวงพี่ได้มาที่วัดดอยพระแท่นซึ่งก็เป็น วัดเก่าแก่นะมี พระวิหารอยู่ด้านล่างพอดีหลวงพี่เห็นพระเจดีย์องค์นี้ท่านงามดีก็เลย เลยขึ้นมา เอ่อให้พวกเราได้เห็นนะก็ ก็สวยงดงามดีนะอยู่ในท่ามกลาง ป่าเขานะป่าเขา ตอนนี้รังมดแดงก็อยู่บนยอดไม้แล้วนะก็เป็นสัญลักษณ์ว่าเตรียมตัวที่จะมีไฟไหม้ป่านะมดแดงก็ย้ายรังนะมดนี่เขาก็จะมี มีสัญชาตญาณของเขาอะที่เขาจะรู้ได้ว่า ไฟมันใกล้จะไหม้ป่าแล้วเขาต้องขึ้นไปในที่สูงหรือแม้ที่เราเห็นแผ่นดินไหวที่ตุรกีที่แบบว่าเอ่อตายทั้งสองหมื่นกว่าคนเนี่ย นะตอนนี้แล้วบาดเจ็บอีกเจ็ดหมื่นกว่าเนี่ย นะก็ก่อนที่จะเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยนกมันก็บินกันกระสับกระส่ายนะแบบเสียงร้องเจี๊ยวจ้าวอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะนี่ก็เป็นสัญชาตญาณของ ของสัตว์นะที่แบบว่าทุกคนก็รักชีวิตด้วยกันทั้งนั้นนะพระเจ้าถึงได้ทรงตรัสไงว่าให้เรานั้นเนี่ยเออ อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเพราะว่าทุกคนก็รักชีวิต ของตัวเองนะด้วยกันทั้งนั้นนะเพราะนั้น วันนี้หลวงพี่ก็ได้ได้มีโอกาสมาที่ วัดดอยพระแท่นนะ ที่อำเภอสันทรายจังหวัด เชียงใหม่นะพอดีวันนี้ก็ไลฟ์ก่อนเวลาหน่อยเพราะว่า ปกติเราก็ไลฟ์กันสามโมงแต่ว่าวันนี้ถ้าสามโมงแล้วหลวงพี่ต้องเดินทางกลับท่าตอนที่แม่อายเนี่ยมันจะค่ำดึกเกินไปก็เลยขอก่อนเวลานิดนะเดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะได้รีบเดินทางกลับนะเพราะตอนนี้งาน เอ่อ งานศพของเจ้าดวงเดือนณเชียงใหม่ก็ ก็ จบไปแล้วเมื่อเช้านี้ยังเกือบจะนึกว่าต้องย้อนกลับไปที่วัดพระสิงห์อีกแล้วเลยเพราะว่ามีรุ่นพี่โทรมาบอกว่าเอ่อท่านอยู่ที่ไหนเหมือนว่าแบบจะให้ไปช่วยงาน จะไปให้ไปแบบเอาซองไปให้งานไปไปช่วยงานแทนให้หน่อยว่าเขาอยู่กรุงเทพนะที่อยู่กรุงเทพแต่ว่าพอดี แต่ว่าร่างร่างของคนตายเนี่ยเขาเขาอุทิศให้เป็นอาจารย์ใหญ่ นะคราวนี้แบบเวลามันไม่ได้แล้วอ่ะมันเพราะว่าเขาเดี๋ยว เอ่อโรงพยาบาลเขามารับร่างไปแล้วก็เลยพี่ก็เลยไม่ต้องไม่ได้ต้องไป อะไรต่างๆมันคนเรามันตายง่ายไม่แน่อายุมากอายุน้อยมันไม่ไม่เกี่ยงนะแต่ภาพแผ่นดินไหวที่ตุรกีนะเราเห็นภาพความรักของคนเป็นพ่อนะที่แบบว่าเออเด็กอายุสักประมาณน่าจะสัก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  สักหกเดือนนะมั้งเด็กหกเดือนรอดชีวิตที่แบบว่า พ่อรู้ว่าแผ่นดินไหวเนี่ยพ่อก็แบบว่าเอาเอาผ้าห่อตัวลูกเนาะ แล้วก็กอดลูกไว้อะกอดไว้แล้วก็แผ่นดินไหวแล้วพ่อก็ตายพอเจ้าหน้าที่ พอเจ้าหน้าที่แบบมางัดศพ ของพ่อออกไปได้เนี่ยก็ได้ยินเสียงร้องของเด็กในห่อผ้าก็มาเอ่อ หยิบห่อผ้านั้นออกมาเปิดดูเด็กร้องไห้เจ้าโอ้ยคนแบบร้องแบบแบบไงอะแบบดีใจอะน่ะโอ้โหนี่ความรักของพ่อแม่เนาะมัน คือยังไงก็ สำคัญที่สุดก็คือลูกอะ คราวนี้บางทีลูกมันไม่ค่อยเข้าใจลูกบางทีแบบ มัน มันแบบ ยังไงอะบางทีมัน ทำร้ายจิตใจพ่อแม่เนาะแบบมันบาปไม่รู้มันบาปมากมายมหาศาลก็ไม่รู้ว่าคนที่เป็นพรหมของลูกก็คือ คือพ่อแม่ความรักของพ่อแม่นั้นบริสุทธิ์นะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนี่ย ที่สุดเลยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไรทั้งสิ้นแต่บางทีลูกมันแค่เพียงเห็นสมบัติพ่อแค่เนี้ยมัน มันก็แบบลืม ลืมความเป็นมนุษย์นะนะลืมความเป็นมนุษย์ ทะเลาะกับแม่เรื่องมรดกพ่ออะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นความน่าเศร้าสลดใจจริงๆว่าไอ้ทรัพย์พวกนี้มันเป็นทรัพย์ภายนอก มันเป็นทรัพย์ภายนอกนะแล้วจริงๆแล้วเขาไม่รู้หรอกว่า กายเนื้อที่เขาได้มาเนี่ยเขาได้มาจากแม่เขา ถ้าไม่มีแม่เขาให้กำเนิดมาเนี่ยแล้วเขาจะเกิดมาได้เป็นคนหรือเปล่าอาจจะเกิดเป็นหมู โดนเชือดไปสามรอบแล้วก็ได้นะเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดเกิดแล้วตายอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะนี่ก็ได้เกิดมาเป็นคนแล้วนะ แต่ว่าก็มาทะเลาะกับแม่เรื่องมรดกเนี่ยเพราะนั้นแบบบางที โอ้บางทีเก็บทรัพย์สมบัติไว้มากนะบางทีทรัพย์สมบัติมันก็กลายเป็นเอ่ออสรพิษเองต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้น เราท่านทั้งหลายต้องมี ถ้าหากว่าเราเป็นผู้นำเราต้องมีศิลปะในการปกครองก็คือพรหมวิหารธรรมนะคือเมตตา ความปรารถนาให้ผู้อื่นเป็นสุขกรุณาปรารถนาให้เขาพ้นทุกข์ นะ มุทิตานะแสดงความยินดีกับเขาอุเบกขา นะการวางเฉยเมื่อเขาต้องประสบ ทุกข์ร้อนนะอย่าไปซ้ำเติมเขานะ จิตใจเดิมของมนุษย์นั้นเนี่ยมันเป็นประภัสสรอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่ามันมาเสียหายเพราะสิ่งแวดล้อม นะสภาพแวดล้อมอยู่ในสลัมที่มียาเสพติดเยอะ โอกาสติดยาเสพติดมันก็มีสูงเลยต่างๆเหล่านี้แต่ถ้าอยู่ในหมู่คนดีเนี่ยมันก็ มันก็เป็นคนดีเพราะนั้นบางทีแบบพวก คนมีฐานะเขามักจะแบบยอมเสียเงินมากเพื่อจะส่งลูกเรียนโรงเรียนดีๆเพื่อให้อยู่ในสิ่งแวดล้อม ที่ดีเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้นถ้าหากว่าเราสามารถที่จะดำรงชีวิตอย่างมีความเรียบง่ายกลมกลืนกับธรรมชาตินะรู้จัก ตัวเราเองนะเป็นแบบตัวเรานี่แหละนะ เพราะนั้นอย่าไปทุกข์ใจถ้าเกิดว่าเราไม่มีตังค์เลยหาข้าวกินยากเพราะคนรวยเจ็ดแปดร้อยล้านยังทุกข์เลยทุกข์หนักด้วยอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้น นะชีวิตมันไม่มีอะไรยั่งยืนหรอกความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาที่พระพุทธเจ้าทรงทรงตรัสไว้เพราะนั้นแบบ ไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นเนี่ยขอให้เราเลือกที่เราจะมีชีวิตอยู่อย่างไรมีชีวิตอยู่ให้มีความสุขมีสติระลึกรู้นะเดินทางไปไหนก็มองนะเมื่อเช้าหลวงพี่แบบเดินทางมาที่วัดเนี่ยก็ได้เห็นต้นไม้แบบถ้าหากว่าเรามองแบบสังเกตก็จะเห็นต้นเฟื่องฟ้าเห็นต้น ตาลต้น ใบไม้ไหวเห็นดอก ดอกงิ้วที่ไปทำน้ำเงี้ยวสีแสดอะไรต่างๆมันมันคือถ้ามันเรามีสติในการดูมันก็จะเห็นอะไร ได้เยอะแต่ถ้าหากว่าเราแบบมีความคุ้นคิดใจลอยมันก็ไม่ได้เห็นอะไรอย่างคนกรุงเทพเนี่ยโอ้โหถ้าเราได้เห็น นะสถาปัตยกรรมแถวเขตพระนครแถว บางลำพูแถวท่าช้างเป็นตึกเก่าๆอะไรเงี้ยมันก็แบบคลาสสิกนะเพราะนั้นเราทั้งหลายก็ สิ่งที่พระองค์ทรงตรัสว่าเราควรระลึกถึงอยู่เสมอคือ ความไม่เที่ยงความไม่แน่นอนอยู่ในความ ไม่ประมาทนะมีความเจริญเติบโตของจิตและที่ประการสำคัญก็คือในตลอดพระชนชีพของพระองค์นั้นเนี่ยพระองค์ก็ตรัสสอนในเรื่องของ ความเป็นผู้มีเมตตา ในจิตใจคนที่มีเมตตาแผ่เมตตาออกไปทุกทิศทุกทางทั้งบนทั้งล่างเหนือใต้ออกตก นะ ก็จะเป็นที่รักของมนุษย์แล้วก็เทวดาทั้งหลาย นะเพราะว่าโลกใบนี้มีมนุษย์ที่ ผิดแผกแตกต่างกันหลายพันล้านคนนะอุปนิสัยก็แตกต่างกันก็เหมือนกับ ต้นไม้ ไม้ดอกต่างๆหลากสีหลากพันธุ์ ก็ย่อมมีความไม่เหมือนกันนะ มะลิสีขาวดอกอัญชันก็สีม่วงดอกกุหลาบก็อาจจะเป็นทั้งสีขาวสีเหลือง สีชมพูอะไรก็แล้วแต่กลิ่นมะลิก็แบบนึงกลิ่นกุหลาบก็อีกแบบนึง ถึงทั้งที่จะเป็น ดอกไม้เหมือนกันก็จะมีความแตกต่างเหมือนกับ คนเราเนี่ยบางคนก็ชอบเปรี้ยวบางคนก็ชอบเค็มบางคนก็ชอบหวาน นะบางคนก็ชอบมันๆอะไรเงี้ยเป็นต้นนะชอบแบบทานขาหมูก็เอาแบบมันๆอะไรเงี้ยซึ่งมันก็อันตรายเพราะคนที่ชอบทานขาหมูแบบ เป็นอาหารโปรดเนี่ย ที่หลวงพี่รู้จักมาสองคนเนี่ย เป็นมหาเศรษฐีระดับอันดับต้นๆของประเทศไทยคนแต่ก็เสียชีวิตแล้วเสียชีวิตแล้วทั้งคู่ก็เป็นโรคหัวใจนะ แบบเส้นเลือดหัวใจอุดตันนะต้องบายพาสแต่ว่าก็เสียชีวิตไปแล้วทั้งคู่เหล่านี้เป็นต้น เพราะว่าเขาให้สัมภาษณ์ว่าเขาชอบ ชอบทานข้าวขาหมูนะ โดยเฉพาะมันๆอะไรเงี้ยมันก็ต้องระวังเพราะฉะนั้นวิชาชีวิตนั้นก็ต้องดูทั้งกายและใจให้ดีนะมีสุขภาพใจที่แข็งแรง ดูแลสุขภาพกายทั้งอาหารการกิน การรักษาอารมณ์การอยู่ใน อากาศที่บริสุทธิ์นะการออกกำลังต่างๆเหล่านี้เป็นต้นก็จะทำให้ชีวิตเรานั้นมีความงอกเงยงอกเงยงอกงอกงามเจริญเติบโต นะ ทั้งภายนอกและภายในภายในก็เป็นปราชญ์อยู่ภายในเป็นกษัตริย์อยู่ภายนอกนะ กษัตริย์ผู้เสียสละผู้ มีแต่ความเมตตาให้เกียรติ กับอาณาประชาราษฎร์เหล่านี้เป็นต้นนะ ซึ่งเป็นถ้อยคำที่ครูบาอาจารย์ท่านยก เปรียบเทียบ แล้วก็ จำไว้ว่าไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นมาในชีวิตเรานี่แหละจะเป็นผู้เลือก ว่าเราจะมีชีวิตอยู่อย่างไร จะมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขหรือมีจมอยู่กับความทุกข์จมกับอดีต ซึ่ง มันไม่มีประโยชน์ พุทธองค์ก็ทรงตรัสให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะอดีตมันผ่านไปแล้วอนาคตมันยังมาไม่ถึงให้อยู่กับปัจจุบัน เพราะทุกสิ่งนั้นมันก็เป็นเช่นนั้นเองขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ฟังหลักธรรมคำสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวิชาชีวิตตอนที่ ยี่สิบห้า ขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องทุกท่านขอทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอจงสำเร็จสมความมุ่งมา่ปรารถนาขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายทั้งของหลวงพี่และของพวกเราดวงวิญญาณทั้งหลายที่วัดพระแท่นดอยหลวงแห่งนี้ได้รับในบุญกุศลนี้หากท่านไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งกับท่านทั้งหลายเหล่านี้เพื่อได้มารับในบุญกุศลและอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกันเจริญพร